สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับ มาเบิ่งความคืบหน้าครับ ทีมงานศรีสะเกษครับ เพิ่นมาเก็บกวาดพื้นที่ปรับหน้าดินครับ นี่ครับ อันใดบ่ได้ใช้ก็เอาไปไว้ในโกดังพี่น้อง อันใดใช้ก็ให้ช่างเพิ่นไปเอาพู้นครับ โกดังก็อยู่บ่ไกลครับ ใกล้ๆครับ นะครับ ทีมงานคุณภาพ ทำงานรวดเร็วครับ บ่ว่าแต่ช่างใดเข้ามาพี่น้อง ฝากติดตามผลงานครับศรีสะเกษสร้างบ้าน สนใจติดต่อสอบถามครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าครับหกหกหกครับ เรื่องแบบนะครับ เรื่องกู้ธนาคารนะครับ มีให้พี่น้องหมดนะครับ กู้สิสร้างบ้านนะครับ ติดต่อได้พี่น้อง สอบถามนะครับ นี่ครับ เต็มรถแล้วพี่น้องแป๊บเดียว นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ ความคืบหน้า พี่น้องบอกมานี่ครับ ทีมช่างเฮาก็จัดให้ครับ นี่ครับ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้มันสะอาดหูสะอาดตาครับ ทีมงานเฮาก็จัดให้อย่างเรียบร้อยครับ อย่างเต็มระบบครับ ครับ มาเบิ่งนี่ครับ ช่างสุขภัณฑ์พี่น้อง ติดตั้งนะครับ อ่างนะครับ ส่วนอ่างเฮาก็สิติดตั้งหน้าห้องน้ำครับ ก็มีกระจกนำ เฮาก็ นี่ครับ อ่าง อันนี้ก็จะเป็นที่แขวนผ้าเช็ดตัวนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ผ้าเช็ด ช่างเฮาทำงาน นี่ครับ เอาให้แล้วเด้อบัดนี้เอาให้แล้ว เอฟ ซี สิเข้ามาใช้แล้วได้นี่
ซี่สิมาเนี่ย
เอฟ ซี ใกล้สิเข้ามาแล้วนะครับ เอาให้แล้วช่าง
มาเบิ่งนี่บ่ เอฟ ซี
อืม เอฟ ซี สิเข้ามาใช้เลยแล้วนี่ครับห้องน้ำ
เขามาใส่
งานเข้ามาใช้ ตอนน้ำเขาก็ใส่ได้แล้วครับพี่น้องบ่ต้องห่วง งาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องนะครับ อืม นะครับในส่วนนี้ จะสร้างสีเพิ่นมาเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง นะครับ ส่วนที่เพิ่นทุบใส่ท่อน้ำพี่น้อง สวยงามครับ นะครับ ไฟหลังห้องน้ำก็มีดวงหนึ่งพี่น้องนะครับ ไฟหลังห้องน้ำ นะครับ อันนี้ก็สิต่อเข้าห้องน้ำพี่น้อง ก็สิมีท่อน้ำทิ้งครับท่อน้ำทิ้ง อืม นะครับทีมงาน คุณภาพครับ นครจานให้พี่น้อง นะครับทีมงานนี้ก็สิอยู่บ้านเดียวกันกับผมพี่น้องบ้านเดียวกันบ้านจานใกล้ๆบ้านหนองคูนะครับ นะครับ สวยงามครับพี่น้อง เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยงามแล้วครับพี่น้องครับอืม มื้อนี้กะว่าแล้วบ่ครับสร้างมื้อนี้ แล้วแท้แน่นอน
แล้วแต่ครับ
แล้วแท้ครับได้ใช้ห้องน้ำแท้แน่นอนพี่น้อง บ่ต้องห่วง อืม อืม นะครับ นะครับ อืม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ความคืบหน้าเรื่อยๆ นี่ครับ รวดเร็วทันใจครับ ห้องน้ำเร่งด่วนครับ มื้อนี้ก็ร้อนแหน่จักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศศรีสะเกษก็หนาวสาม สามมื้อหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ หนาวแป๊บเดียวก็ว่าร้อนแล้วนะครับ เข้าเดือนมกรานี่ครับ ปีหกเจ็ด ต้อนรับปีใหม่แล้วพี่น้อง นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ คลิปนี้นาย ชาแนล ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ